สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction วงนี้เรียกเธอ NCT 127 เป็นการกลับมาอีกครั้งกับอัลบั้มญี่ปุ่น
บอกว่าอัลบั้มญี่ปุ่นกลับมาทีไรคือกระชุ่มกระชวยหัวใจตลอดเธอ
เพราะว่าคอนเซปต์ต่างๆอะไรยังไงโดนใจฉันมากเธอโดยเฉพาะเซตตอนแรกที่เป็นภาพ teaser ออกมาครั้งแรกอะที่ทุกคนมีกระจกกันแล้วแบบน้ำพรมๆแล้วทุกคนก็คือใส่ชุดสีขาวคือแบบงานดีมากเธอเดี๋ยวให้ดูเนี่ยบ้า sample ดูสิพี่แจยอนดูสิเธอเห็นแล้วแบบกรี๊ดมากมันดีมากพี่ยูตะอย่างเงี้ยแทอยู่อย่างเงี้ยดูสิเธอดูจองอูสิ oh my god แม้แต่น้องมาร์คเธอดูน้องมาร์คของฉันคือดีมากคือแค่ปล่อยเซตแรกมาที่เป็นภาพ teaser เดี่ยวแต่ละคนก็คือคุยงานดีมากเรามีกลับมาเรามีคือภาพ teaser คือแบบเอาใจฉันไปเลยเธอแบบ LOVEHOLIC แล้วตอนนี้คือแบบหลงรักมากคือภาพ teaser คือดีมากดีงามมากพอน้องๆใส่ชุดสูทเนคไทอะไรเงี้ยมันดูเข้ากันกับน้องๆมากอะเธอและรอบนี้น้องกลับมากับเพลง Gimme Gimme คือแค่ชื่อเพลงก็รู้สึกว่าแบบเอาใจฉันไปแล้วอะ Give me more Give me more Give me heart Give me heart อะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู MV เพลงใหม่ของ NCT127 กับเพลง Gimme Gimme ดีกว่าเธอเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ตื่นเต้นเปิดมาก็คือดีแล้วอะโอ้ มากมากมาก พี่แท้ แทยงบอกแล้วว่าแทยงทำผมสีไหนก็หล่อเท่มาก โอ้ยน้องมังดีมาก โอ้ ชอบซีนก้มแล้วแบบสับช็อตอะดีมาก โอ้พี่จอนนี่ โอ้ ยแฮชานแฮชาน โอ้ยน้องยองดี อ่าอยู่แต่หรอ เออชอบน้องมาร์คใส่หมวกแดงอันนี้นะ โอ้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 พี่ตอนนี้หล่อมากดีมากมีภาพดี โอ้ยเธอชอบแบบอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนซีนช็อตโอ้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 ไฮยงเมื่อกี้ท่าดีมากอ่ะ พี่จองอู พี่ไทยผมดำแบบน้ำตาลเข้มดำดำคือดีมากหล่อมาก พี่จยอนหล่อมากซีนเมื่อกี้ ชอบท่าเต้นอ่ะ คือดู teaser คิดว่าท่าเต้นจะหนักแล้วอ่ะ พอเพลงเต็มเป็นคือหนักจริงๆด้วยอ่ะ ชอบสุดๆดำสุดแล้วเนี่ยหล่อ โอ้ยได้อยู่หรอ โอ้ยยูตาดีมาก เฮ้ยตรงนี้คือยูตาเท่มาก โอ้เฮ้ยเธอชอบแบบอย่างเงี้ยมันฉับแบบสับเปลี่ยนท่าเต้นดีมาก โอ้ ดี เธอพี่จยอนคือหล่อมาก ยูตางานดีมาก โอ้ โอ้โอ้ยูตาคือดีอะเมื่อกี้ อืม เอาอีกได้ไหม Give me more Give me more อีกได้ไหม ว้าวทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง NCT 127 บอกเลยว่าฟังครั้งแรกอาจจะแบบยังไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของ NCT เธอ คือการฟังครั้งแรกของ NCT ส่วนใหญ่อะเราจะต้องแบบเฮ้ย คือตอนนี้เพลงนี้กำลังแบบตีหัวเราอยู่นะ แต่มันยังเข้าไม่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องฟังอีกประมาณ 2-3 รอบ รอบที่ 4 หล่อนหูแล้วจะชอบมาก
อันนี้ถือเป็นลายเส้นของ NCT 127 เลยนะเธอบอกเลยว่าฟังครั้งแรกอ่ะจะรู้แบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยงงงงงงกับชีวิตหน่อยแต่พอรอบ2รอบ3รอบ4เธอโอ้ยเธอเพลงนี้จะวนเวียนในชีวิตเราทุกวันเพราะเพลงของ NCT 127 มันจะมีความแบบกระแทกหูอ่ะท่อนฮุกท่อนอะไรอย่างเงี้ยเธอเพราะฉะนั้นเพลงนี้บั้มญี่ปุ่นมาไม่ผิดหวังเธอแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเพลงก่อนกับเพลง Chain นะรู้สึกว่าแอบจะชอบเพลง Chain มากกว่าเพราะเพลง Chain มีความฟังง่ายกว่าหน่อยนึงแต่เพลงนี้บอกเลยว่าท่าเต้นคือดีมากถ้าใครดูซีนตอนท่าเต้นคือแบบ The best อ่ะอีกแล้วเธอ NCT ไม่อวยไม่ได้คือ The best มากๆแล้วจะบอกว่ารอบนี้พี่ยูตะหล่อมากพี่ยูตะหล่อมากเธอพี่ยูตะทำผมทรงปกหน้าอย่างเงี้ยเธอหล่อมากกรี๊ดมากคือเธอมันดีมากพี่แทอิวก็หล่อแบบพี่ผมดำรอบนี้คือดีมากคิดได้ว่าดีมากทุกคนหล่อหมดเธอทุกคนคือดีหมดทุกคนคือดีจริงๆเธอฝาก NCT 127 กับเพลง Gimme Gimme ด้วยเธอบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง comeback ญี่ปุ่นที่ไหนคือต้องตั้งหน้าตั้งตารอดูชุดทุกอย่างมาดู complete look มากๆเธอเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝาก NCT 127ด้วยเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะ reaction วงไหนเลยติดตามแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
Hey, gimme, gimme, oh yeah.